สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดลุ้น การ์ดดราก้อนบอล Z ที่แถมมากับขนมโอเดนย่านะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้มาทั้งหมด 3ห่อเนาะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูการ์ดที่ผม ได้มาแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ด part 28.5 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ box set เนาะ ก็สำหรับการ์ดนะครับใน part 28.5 ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ที่ว่างก็คือยังไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นการ์ดระดับ SR กับ TR นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำตัวเลขมาใส่ไว้นะครับ เพราะว่าคิดว่านะครับ น่าจะเปิดไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ไม่ซื้อการ์ดต่อจากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าราคาสูงนะครับ แล้วนี่ก็คือการ์ดที่ผมมีนะครับ ก็สำหรับการ์ด TR นะครับ ผมก็มี1ใบเนาะตัวเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 223 นะครับ โอเคก็หมดประมาณนี้ครับกับ การ์ดที่ผมมีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะได้การ์ดใบพิเศษหรือเปล่านะครับ ผมก็ไปหยิบมาอีก3ซองนะครับจาก 7-Eleven ก็จะเป็นขนมโอเดนย่านะครับ ซองนี้นะครับก็จะเป็นรูปของโกฮังนะครับ แล้วก็ล็อตผลิต ก็เป็นล็อตของวันที่ 19 03 2022 T18 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นการ์ด ห่อแรกกันเลยนะครับ การ์ดใบแรกก็เป็นเบอร์ 216 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เบนจิโต้นะครับ ก็เป็นการ์ดระดับ N ใบที่ 2 ก็ได้มาเป็นเบอร์ 210 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เบนจิต้า vs บู ก็เป็นการ์ดระดับ N เหมือนกันครับ ก็มาดูในซองที่ 2 นะครับ ซองนี้ก็เป็นเซลล์ แล้วก็ล็อตผลิตนะครับก็เป็น 19 03 2022 T20 การ์ดใบแรกนะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์ 220 ก็เป็นถังนะครับ ก็เป็นการ์ด N แล้วก็ใบที่2นะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์ 182 นะครับ ใบนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ก็เป็นการ์ด N แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับซองที่3ซองนี้ก็เป็นจอมานบูครับ ซองนี้ล็อตผลิตก็เหมือนกันนะครับกับซองที่แล้วนะก็เป็นซองของเซลล์นะครับ การ์ดใบแรก ได้เป็นการ์ดไข่ปลานะครับ ใบนี้เป็นระดับ R เนาะ ก็ได้เป็นจอมมันบูนะครับ เป็นจอมมันบูเบอร์176ก็เป็นจอมมันบูเล่นกับน้องหมานะครับ ก็ถือว่าสวยเนาะ นี่ขนาดขนมแบบโคตรเยอะนะครับผมก็สุ่มหยิบมาเนาะ ก็ได้ใบ R มา1ใบนะครับ ใบนี้ก็สวยนะครับผมก็ชอบนะครับแต่ใบนี้ผมได้มาแล้วนะ โอเคนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์131นะครับตัวนี้เป็น โกฮัง ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ใบ R มา1ใบนะครับที่เป็นใบแบบพิเศษเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ